Chevrolet Trailblazer ในไทย เปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี 2012 โดยใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักของภูมิภาค และส่งออกไปยังกว่า 60 ประเทศ รถรุ่นนี้ถูกพัฒนามาจากพื้นฐานรถกระบะ Chevrolet Colorado และมีเครื่องยนต์ดีเซล Duramax ขนาด 2.5 ลิตร และ 2.8 ลิตร ระบบส่งกำลังด้วยเกียร์ธรรมดา 5 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ต่อมาในปี 2015 มีการปรับโฉมครั้งสำคัญ ทั้งภายนอกและภายใน มีการปรับปรุงในหลาย ๆ ด้าน เช่น เครื่องยนต์ เกียร์ ระบบช่วงล่าง และอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ในรุ่นปี 2017 หรือ Model Year 2017 มีการปรับปรุงครั้งใหญ่ เพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย มีการปรับปรุงเครื่องยนต์
ใจที่ผม
และโฉมสุดท้ายปี 2020 มีการเปิดตัวรุ่นปรับโฉมครั้งใหญ่ในหลายประเทศ การปรับปรุงรูปลักษณ์ภายนอก การปรับปรุงภายในห้องโดยสาร และการเพิ่มอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและความปลอดภัย Chevrolet Trailblazer ในไทย ถือเป็นหนึ่งในรถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ที่มีบทบาทสำคัญในตลาด PPV SUV โดยพื้นฐานรถกระบะที่แข็งแกร่ง และการผลิตในไทยที่ส่งออกไปยังหลายประเทศ แต่ก็ต้องยุติบทบาทในไทยไป เมื่อยุคของแบรนด์เปลี่ยนแปลง
Chevrolet Trailblazer เพราะคุณคือผู้นำ
Chevrolet. Find new roads.